วันนี้ Movie TwoTone จะมารีวิวความรู้สึกหลังดู Extraordinary Attorney Woo ทนายอูยองอูอัจฉริยะให้ทุกคนได้ฟังกัน
내 편을 들어주면 좋겠어요.
이의 있습니다.
โดยในคลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปที่เปิดเผยเนื้อหาของซีรีส์ทั้งหมด ไม่เหมาะสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดู หากใครเนี่ยยังไม่ได้ดูนะ ไปดูกันมาก่อนแล้วค่อยมาฟังคลิปนี้ต่อกันสำหรับเรื่อง Extraordinary Attorney Woo เป็นอีกซีรีส์หนึ่งที่เราได้ดูเนี่ยเพราะเพื่อนแชร์ต่อมา แล้วบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยมันน่าดู ไอเราก็ลองดูคลิปที่เพื่อนส่งมามันก็เฮ้ย เรื่องนี้เนี่ยมันดูน่าสนใจดี เพราะปกติทั่วๆไปเนี่ยเรามักจะเห็นการถ่ายทอดเรื่องราวทนายเนี่ยจะมีความเข้มข้น เนื้อหาจัดหนัก และเครียดไปกับการไขคดีต่างๆ แต่เรื่องทนายอูยองอูอัจฉริยะเนี่ยเขาได้ถ่ายทอดเรื่องราวที่น่าสนใจ เกี่ยวกับการเป็นทนายความที่เป็นออทิสติกให้เราได้เรียนรู้ ไปพร้อมกับตัวละคร บวกกับการว่าความที่ไม่ได้หนักเกินไป แต่มีอะไรให้น่าติดตาม และพลิกสถานการณ์ได้อย่างชาญฉลาดให้เราได้ดู ซึ่งมันทำให้เรื่องนี้เนี่ยเรารู้สึกชอบแล้วก็น่าติดตามมากๆเลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต โดยในคลิปนี้เราจะแบ่งหัวข้อหลักๆออกมาทั้งหมด 5 หัวข้อด้วยกัน หัวข้อแรก การเปิดเรื่องในช่วง 1-2 ตอนแรก หัวข้อที่ 2 คดีความต่างๆภายในเรื่อง หัวข้อที่ 3 ความสัมพันธ์ของพระนาง หัวข้อที่ 4 ตัวละครเสริม หัวข้อที่ 5 การปิดจบของซีรีส์ งั้นเรามาเริ่มที่หัวข้อแรกกันก่อน การเปิดเรื่องในช่วง 1-2 ตอนแรก Extraordinary Attorney Woo เนี่ยค่อนข้างทำออกมาได้น่าประทับใจและน่าติดตาม ซึ่งในช่วง 2 ตอนแรกเนี่ยเขาจะพูดถึงเกี่ยวกับทนายอูยองอูให้เราได้รู้จักกันก่อน ว่าเธอนั้นเนี่ยเป็นออทิสติกที่มีความจำเป็นเลิศ ชื่นชอบกฎหมายและมีความคลั่งรักกับปาวาน เธอเนี่ยมักจะพูดเรื่องปาวานเมื่อมีโอกาส จนทำให้พ่อของเธอนั้นเนี่ยตั้งกฎเลยว่า ห้ามพูดเรื่องปาวานในที่ทำงาน จนเมื่อเธอนั้นเนี่ยได้เข้าไปที่ทำงานที่สำนักงานฮันบาดา มันทำให้เธอนั้นเนี่ยได้พบกับอีจุนโฮ ชายหนุ่มที่เข้ามาช่วยเหลือเธออย่างอบอุ่น ในตอนแรกที่เธอได้มาทำงานที่นี่ หัวหน้าของเธอนั้นเนี่ยรู้สึกว่าอูยองอูนั้นเนี่ยไม่เหมาะกับการเป็นทนาย แต่เมื่อเขาได้ลองให้เคสคดีความให้กับอูยองอูไปในเคสแรก อูยองอูเนี่ยก็ได้แสดงศักยภาพในการว่าความให้เขาได้เห็น ว่าถึงแม้เธอนั้นเนี่ยจะเป็นออทิสติก แต่เธอเนี่ยก็เป็นออทิสติกที่มีความสามารถในการว่าความไม่ต่างอะไรมากกับคนปกติ ซึ่งพอเราได้ดูถึงตอนนี้ รู้สึกได้เลยว่าซีรีส์เนี่ยกำลังให้เราเนี่ยเข้าใจคนที่เป็นออทิสติกมากขึ้น ว่าคนที่เป็นออทิสติกนั้นเนี่ยก็สามารถเป็นทนายความได้ คือด้วยศักยภาพความจำของนางเอกที่เก่งและการช่างสังเกตเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยรู้สึกเอาใจช่วยทนายอูยองอูให้เธอนั้นเนี่ยว่าความคดีนั้นให้ชนะให้ได้และในช่วง 1-2 ตอนแรกตัวซีรีส์นั้นเนี่ยก็ได้หยอดความโรแมนติกออกมาเบาๆที่คู่พระนาง ที่เราคนดูเนี่ยรับรู้ได้เลยว่าพระเอกของเรานั้นเนี่ยไม่ใช่คนธรรมดาแต่เขานั้นเนี่ยแทบจะเป็นไมโครเวฟดีๆนี่เองและนั่นทำให้ช่วง2ตอนแรกที่เราได้ดูนั้นเราเนี่ยจะได้เห็นการไขคดีพร้อมกับความโรแมนติกดราม่าและมี comedy แทรกออกมาได้อย่างลงตัวความน่ารักของนางเอกนั้นมันทำให้เราเนี่ยอดยิ้มและเอ็นดูไม่ได้จริงๆพอดูจบแล้วเนี่ยรู้สึกเลยว่าเมื่อไหร่จะตอน3สักทีและนี่ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีมากที่ผู้กำกับนั้นเนี่ยได้นำพาตัวละครอูยองอูมาผูกกับเราได้อย่างแนบเนียนตั้งแต่2ตอนแรก หัวข้อที่2คดีความต่างๆภายในเรื่องบอกเลยว่าตรงนี้เนี่ยทางผู้กำกับได้คิดออกมาได้ดีนะคือทุกๆตอนทุกๆการไขคดีคือทุกการเติบโตของตัวละครอูยองอู ในคดีแรกเนี่ยมันจะเป็นคดีเกี่ยวกับคดีทำร้ายร่างกายโดยที่ลูกความของอูยองอูคนแรกนั้นก็คือคนที่เคยเจออูยองอูตั้งแต่เด็กๆเป็นคนที่ได้ยินอูยองอูเนี่ยพูดเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายตั้งแต่ตัวเล็กๆตัวกระเปียกเลยซึ่งตรงนี้แหละเขากำลังปูตัวละครของนางเอกออกมาผ่านคดีที่จะเพิ่มความผูกพันกับตัวละครโดยที่คนดูเนี่ยไม่รู้ตัวและในคดีนี้เนี่ยทำให้หัวหน้าของเธอเนี่ยเชื่อใจในการว่าความของอูยองอูขึ้นมามาก คดีที่2พ่อเจ้าสาวยื่นฟ้องทางโรงแรมที่ทำให้งานแต่งงานของลูกสาวเป็นที่น่าอับอายในคดีนี้เราจะได้เห็นความสามารถของนางเอกมากกว่าตอนแรกโดยที่นางเอกนั้นจะต้องหาทางเรียกร้องค่าเสียหายที่เป็นไปได้ยากให้กับลูกความของเธอแต่การว่าความเนี่ยก็จบลงไปเพราะลูกความของเธอนั้นเนี่ยไม่ได้รู้สึกเห็นด้วยกับการฟ้องในคดีนี้แต่การที่เขาเลือกใส่คดีนี้เข้ามาในตอนที่2นั้นเราคิดว่าเขาอยากจะให้เราเนี่ยได้เห็นโมเมนต์พระนางอยู่ด้วยกันโดยที่คดีเนี่ยก็ยังคงเป็นเส้นเรื่องหลักซึ่งเรารู้สึกได้เลยว่ามันใส่ออกมาได้อย่างพอดีซึ่งในคดีนี้นางเอกเนี่ยจะได้ไปลองชุดแต่งงานและมันเหมือนจังหวะแรกที่พระเอกนะได้เห็นนางเอกอยู่ในลุคชุดเจ้าสาวอ่ะมันเป็นจังหวะที่พระเอกได้ตกหลุมรักนางเอกและในคดีนี้มันจึงทำให้เราได้เห็นพัฒนาการของพระเอกและนางเอกไปด้วยว่าตัวนางเอกนั้นเลือกที่จะเล่าเรื่องปลาวาฬให้กับพระเอกฟังซึ่งไอฉากที่นางเอกเล่าเรื่องปลาวาฬให้ตั้งแต่ตื่นนอนยันกลับบ้านเราดูแล้วก็เอ็นดูอ่ะคือมันอดยิ้มไม่ได้จริงๆนะเรียกได้ว่าเขาใส่ความสัมพันธ์ของพระนางลงมาโดยที่คดีความที่เป็นเส้นเรื่องหลักก็ไม่ได้หายไป คดีต่อมาคดีที่ 3 การตายของพี่ชายที่เป็นปริศนา โดยที่ผู้ต้องสงสัยเป็นน้องชายที่เป็นออทิสติก คดีนี้เขาใส่เข้ามาเนี่ยเพื่อให้เราเนี่ยได้เห็นพัฒนาการของอูยองอูได้มากยิ่งขึ้น มันเป็นตอนที่สร้างมาเพื่อให้ตัวละครเติบโต และสร้างมาเพื่อให้คนดูได้เห็นมุมมองของคนที่เป็นออทิสติก ว่าคนที่เป็นออทิสติกนั้นเนี่ยมีหลากหลายแบบ ซึ่งในคดีนี้เข้ามาทำให้อูยองอูเนี่ยรู้สึกว่าเธอนั้นไม่อยากจะเป็นทนายต่อ เพราะเธอเนี่ยมองว่าเธอไม่สามารถปกป้อง ไม่สามารถเป็นทนายที่ดีให้กับลูกความเธอได้ และนั่นก็ทำให้เธอขาดความมั่นใจว่าเธอนั้นคงไม่สามารถเป็นทนายให้กับลูกความของเธอได้ และคดีนี้ก็เป็นคดีที่ทำให้นางเนี่ยขอยื่นลาออก ซึ่งต่อมาในคดีที่ 4 นั้น คดีการแบ่งทรัพย์สินที่ดินของ3พี่น้อง คดีนี้สร้างขึ้นมาเพื่อให้อูยองอูเนี่ยมีกำลังใจในการเป็นทนาย และสร้างความมั่นใจให้กับเธอว่า สิ่งที่เธอเป็นออทิสติกนั้นมันไม่ได้ส่งผลกับการเป็นทนายที่ไม่ดีให้กับลูกความเธอเลย และในคดีนี้เป็นคดีความของเพื่อนสนิทของเธอตั้งแต่สมัยมัธยม ตรงนี้มันจะทำให้เราเนี่ยได้เห็นชีวิตของอูยองอูในสมัยมัธยม ที่จะต้องโดนเพื่อนในโรงเรียนแกล้ง โดนครูที่ไม่สมควรเป็นครูตบหน้า ซึ่งมันทำให้เรารู้สึกเลยว่าเราเนี่ยรู้สึกสงสารกับสิ่งที่นางเอกต้องเจอ และไม่ควรจะมีใครที่จะต้องโดนการกระทำที่ไม่ดีใส่แบบนี้ด้วย คดีนี้ก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยรู้จักเพื่อนสนิทของอูยองอู พร้อมกับปู background ตัวละครอูยองอูให้แน่นและให้เรารู้สึกหลงรักอูยองอูมากกว่าเดิม คดีที่ 5 คดีเกี่ยวกับเรื่องลิขสิทธิ์ ATM ของ 2 บริษัท ในคดีนี้มีคนโกหกเกิดขึ้น จนทำให้อูยองอูเนี่ยได้เรียนรู้เกี่ยวกับการจับพิรุธของคน ซึ่งคดีนี้คนที่ผิดเนี่ยคือลูกความของเธอ แต่ด้วยความที่เธอเนี่ยอยากเอาชนะทนายควอนมินซู คนที่มองนางเอกเป็นคู่แข่ง มันจึงทำให้อูยองอูลืมจริยธรรมการเป็นทนายไป ซึ่งมันจะมีซีนหนึ่งนะที่ลูกความของเธอนั้นได้เอารูปภาพดอกทานตะวันมาให้เธอ ที่เปรียบเสมือนเงินทองความมั่งคั่ง แต่สุดท้ายเนี่ยเมื่อเธอทำคดีนี้จบไป มันจึงทำให้เธอเนี่ยเอารูปดอกทานตะวันนี้ออก และเปลี่ยนเป็นจดหมายที่คอยเตือนใจในการเป็นทนายที่มีจริยธรรม โดยที่หลังจากนี้เธอจะยึดเอาจริยธรรมในการเป็นทนายมาว่าความต่างๆ พอเราเห็นซีนนี้มันทำให้เรารู้สึกได้เลยว่าอูยองอูเขาอยากจะเป็นทนายที่มีจริยธรรมที่ดี คดีที่ 5 คดีช่วยให้คุณแม่ได้รับโทษน้อยที่สุด จากคดีทำร้ายร่างกายที่มีพิรุธ ในคดีนี้ทำให้เราเนี่ยได้เห็นการจับมือแพ็คคู่กับเพื่อนสมัยมหาลัยทำให้เราเนี่ยได้เห็นความเป็นห่วงเป็นใยของเพื่อนทั้งสองคน ที่เรารู้สึกได้เลยว่าตัวเพื่อนนางเอกคนนี้นั้นน่ารักมากๆเลยนางเอกเนี่ยถึงกับเอ่ยปากชมเลยว่า เธอนั้นเปรียบเสมือนแสงแดดในฤดูใบไม้ผลิสำหรับฉัน โอ้โห ประโยคนี้เราได้ยินคือน้ำตาคลอเลยอะเรารู้สึกเลยว่ามันเป็นประโยคที่ทำให้เห็นภาพชัดมากว่า ว่าเพื่อนคนนี้เป็นคนที่คอยอยู่เคียงข้างอูยองอูและเป็นแสงที่อบอุ่นให้กับอูยองอูเอาจริงๆคดีนี้เรานึกไม่ออกเลยว่าซีรีส์เนี่ยจะไปลงทางไหนนะที่จะทำให้ตัวละคร happy แล้วคนดูก็ happy จนสุดท้ายเนี่ยคนเขียนบทก็เลือกจบโดยการที่เขาให้คดีนี้เนี่ยเป็นการลดโทษเนื่องจากเป็นการกระทำผิดครั้งแรกซึ่งตรงนี้เรารู้สึกเลยว่าซีรีส์เขาลงได้ดีนะสำหรับเรามันดูสมเหตุสมผลดีอีกทั้งในคดีนี้ซีรีส์เนี่ยเหมือนกำลังจะปูเรื่องแม่กับลูกไว้นิดๆเลยซึ่งมันเนี่ยจะมาต่อในคดีต่อไป นั่นก็คือคดีที่ 6 การสร้างถนนทางหลวงตัดผ่านหมู่บ้านเนื้อหาในการสืบสวนค่อนข้างแน่นนะบางคำศัพท์เราก็มีไม่เข้าใจบ้างแต่คดีต้องการความใหญ่ความอลังเพื่อที่จะให้ได้ผู้ที่เป็นเจ้าของสำนักงานกฎหมายแทซานได้เข้ามาเป็นทนายความในคดีนี้และในคดีนี้นั้นทำให้อูยองอูเนี่ยได้แสดงศักยภาพอูยองอูออกมาจนทำให้เจ้าของสำนักกฎหมายเอ่ยปากชวนอูยองอูเลยว่ามาทำงานด้วยกันเถอะว่าง่ายๆคนที่เป็นเจ้าของสำนักกฎหมายนั่นก็คือแม่อูยองอูนั่นเองเป็นแม่อูยองอูที่ทิ้งอูยองอูตั้งแต่เด็กๆซึ่งตรงนี้เนี่ยมันทำให้เราได้เห็นความสัมพันธ์ของผู้เป็นแม่และก็ผู้เป็นลูกนะที่ทำให้อูยองอูเติบโตไปอีกขั้นหนึ่งซึ่งหลังจากว่าความคดีนี้เสร็จเนี่ยมันทำให้อูยองอูตัดสินใจไปคุยกับแม่ของเธอเรื่องเธอจะไม่ไปทำงานที่แทซานนะเธอจะไม่ทิ้งผู้เป็นพ่อที่เลี้ยงดูเธอเพื่อไปหาแม่ที่ทิ้งเธอตั้งแต่ยังเด็กโอ้โหฉากนี้เนี่ยเราดูคือน้ำตาจะไหลเลยอะเราคิดว่าอูยองอูจะก้าวผ่านข้ามกับเรื่องนี้ไม่ได้อะแต่สิ่งที่อูยองอูทำในตอนเนี้ยเรารู้สึกว่าโอ้โห เขาทำออกมาได้ดีมากเลยอะเรารู้สึกว่าเราชอบมากๆเลยในซีนเนี้ย ต่อมาคดีที่ 7 คดีของชายลักพาตัวเด็กไปปลดแอกออกจากการเรียนโรงเรียนกวดวิชาในคดีนี้จะพาเราเนี่ยได้ไปเห็นมุมมองของนักเรียนที่เรียนโรงเรียนกวดวิชาที่เรียนยันมืดค่ำไม่ได้มีชีวิตวัยเด็กเป็นของตัวเองชายผู้นี้เนี่ยจึงลักพาตัวเด็กไปเที่ยวเล่นและดูแลอย่างดีถึงแม้วิธีการของเขาเนี่ยจะผิดหลักกฎหมายแต่เจตนาที่เขาทำเนี่ยก็คือการให้เด็กนั้นมีความสุขแม้จะได้ยินแค่ชื่อของเขาเขาเนี่ยก็อยากให้เด็กหัวเราะและมีรอยยิ้มเป็นอีกคดีหนึ่งนะที่เรารู้สึกถามตัวเองเลยว่าในวัยเด็กของเรานั้นเนี่ยเราได้ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่แล้วหรือยังเป็นอีกคดีหนึ่งที่เราชื่นชอบ คดีที่ 8 ชายหนุ่มกับหญิงสาวออทิสติกในคดีนี้จะเกี่ยวกับชายหนุ่มคนหนึ่งได้มีเพศสัมพันธ์กับหญิงสาวที่เป็นออทิสติกซึ่งผู้เป็นแม่ของหญิงสาวออทิสติกนั้นเนี่ยมองว่าลูกตัวเองนั้นถูกหลอกซึ่งในคดีนี้จะช่วยทำให้เราเนี่ยได้เห็นความสัมพันธ์ของคนปกติกับคนที่เป็นออทิสติกในอีกมุมมองหนึ่งซึ่งตรงนี้เขากำลังปูเพื่อไว้ใช้สำหรับคู่ของพระเอกกับนางเอกพอเราดูไปเรื่อยๆเราจะรู้เลยว่าความสัมพันธ์ในคดีกับความสัมพันธ์ของพระเอกกับพระนางมันไม่ใช่แบบนี้ ความสัมพันธ์ของพระเอกกับพระนางมันคือความรักที่เข้าใจ มันคือความรักที่ให้เกียรติซึ่งกันและกัน มันเป็นความรักที่ทั้งสองคนรักกัน และคนที่เป็นปกติแบบพระเอกนั้น ก็ไม่ได้เข้ามาเพื่อผลประโยชน์อะไรแต่อย่างใด ซึ่งคดีนี้มันจะส่งผลต่อความรู้สึกที่เรามีต่อพระนาง ทำให้เราเอาใจช่วยพระเอก และก็รู้สึกได้เลยว่าพระเอกนั้นรักนางเอกอย่างใจจริงจริงๆ คดีต่อมาคดีที่ 9 คดีถูกหวยลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 เป็นคดีที่เกี่ยวกับการสัญญาของคน 3 คน หากใครคนหนึ่งถูกหวย จะต้องแบ่งรางวัลออกมา 3 ส่วน ซึ่งคดีนี้จะทำให้ทนายที่เป็นคนเที่ยงตรง ยึดหลักกฎหมายอย่างอูยองอูได้รู้ว่าการเป็นทนายบางทีอาจจะต้องมีการยืดหยุ่นกันบ้าง ซึ่งคดีนี้เราได้เห็นพัฒนาการของอูยองอูนะ และนางเอกนั้นก็ได้เห็นลูกความของเธอนั้นได้ตายด้วย นั่นจึงทำให้เราเนี่ยได้เห็นพระเอกที่เหมือนไมโครเวฟเข้าไปดูแลนางเอก ฉากนี้เนี่ยทำให้คนดูรับรู้ได้เลยว่า การที่พระเอกมาคบกับนางเอกนั้นเขาเข้าใจและพยายามศึกษาคนที่เป็นออทิสติกด้วย และเขาเนี่ยก็พร้อมที่จะดูแลและปกป้องนางเอกอย่างมาก เป็นคดีที่เห็นทั้งพัฒนาการของนางเอก และได้เห็นความรักของพระเอกที่มีต่อนางเอกด้วย คดีที่ 10 การเลิกจ้างพนักงานหญิงที่ไม่เป็นธรรมทำให้เกิดการประท้วง ซึ่งคดีนี้เป็นคดีที่ทำให้อูยองอูได้เห็นอีกด้านหนึ่งของสำนักงานกฎหมายฮันบาดาที่เธอทำงานอยู่ ซึ่งการประท้วงครั้งนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ทนายคู่แข่งนางเอกทำทุกวิถีทางเพื่อให้นางเอกโดนไล่ออก โดยการส่งข้อมูลลับๆให้กับทนายฝั่งตรงข้าม โดยใช้ชื่ออูยองอูมาแอบอ้าง แต่ยังโชคดีนะที่ทนายฝั่งตรงข้ามรู้ทัน และไม่อยากให้อูยองอูนั้นต้องมาโดนกลั่นแกล้งอะไรแบบนี้ คดีที่ 11 คดีวัดเรียกเก็บเงินกับผู้ใช้เส้นทางบนถนนที่ตัดผ่านมรดกทางวัฒนธรรม ในคดีนี้ขบวนเหล่าตัวหลักเนี่ยพวกเขานั้นเนี่ยได้ไปทำคดีที่เกาะเชจู ซึ่งจะเป็นอีกคดีหนึ่งนะที่จะทำให้เราเนี่ยรู้จักกับตัวละครแต่ละตัวมากยิ่งขึ้น เหมือนจะไม่ค่อยได้เน้นหนักในคดีสักเท่าไหร่ แต่จะไปพูดเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของแต่ละตัวละครมากกว่า ซึ่งในคดีนี้มันทำให้ลูกน้องทนายความทุกคนเนี่ยได้รู้ว่าหัวหน้าของเขานั้นเป็นมะเร็ง และตัวคนดูก็จะได้รู้อีกว่าตัวละครทนายความทั้งสองเขาเนี่ยเหมือนจะมีความรู้สึกดีๆต่อกันด้วย อีกทั้งเป็นคดีที่ทำให้นางเอกนั้นเนี่ยได้มาเจอกับครอบครัวพระเอก และทำให้นางเอกตัดสินใจที่จะไม่คบกับพระเอกต่อ เพราะเธอนั้นเนี่ยไม่มั่นใจเลยว่า เธอเนี่ยจะเป็นความสุขให้เขาได้หรือไม่ หรือจะทำให้เขาเหงากว่าเดิม หากพระเอกคบกับอูยองอูต่อ คดีที่ 12 คดีแฮ็กข้อมูลลูกค้าที่มีมูลค่ามหาศาล จนถึงขั้นทำให้บริษัทล้มละลายได้ เป็นคดีสุดท้ายของเรื่อง Extraordinary Attorney Woo เป็นคดีที่จะเชื่อมโยงไปหาแม่ผู้ที่ทอดทิ้งของเธอ ในคดีนี้ผู้ที่ทำการแฮ็กข้อมูลไม่ใช่ใครอื่นใด นั่นก็คือน้องชายต่างพ่อของอูยองอูนั่นเอง ซึ่งจะทำให้พี่น้องสองคนนี้ได้มาเจอกัน และเป็นคดีที่เหมือนเข้ามายื้อเวลาให้โลกยังไม่ต้องรับรู้ว่า อูยองอูนั้นเป็นลูกสาวที่มีแม่ผู้ทอดทิ้ง ที่เป็นเจ้าของบริษัทสำนักกฎหมายแทซาน อีกทั้งเป็นคดีที่เราจะได้เห็นความอัจฉริยะของนางเอก เป็นคดีที่นางเอกนั้นจะต้องอยู่ภายใต้การควบคุมของหัวหน้าใหม่ ที่ไม่ค่อยจะรับฟังความคิดเห็นของเธอ แต่ถึงอย่างนั้นเพื่อนๆของเธอก็ได้นำสิ่งที่อูยองอูคิดได้ไปว่าความในชั้นศาล ในตอนแรกทฤษฎีของนางเอกนั้นดูจะเป็นไปไม่ได้ แต่ด้วยความคิดของผู้พิพากษาที่มีความคล้ายกับอูยองอู ทั้งการพูดเรื่องการออกเสียง ทั้งการพูดว่าคนที่ใช้แอปนั้นไม่ใช่คนทั้งประเทศ มันทำให้เรารับรู้ได้เลยว่า ความคิดของผู้พิพากษาคนนี้นั้นมีความใกล้เคียงกับของนางเอกมาก ซึ่งแสดงว่าหลักการที่นางเอกคิดมีโอกาสที่จะเป็นไปได้ และเมื่อทนายเพื่อนของนางเอกรู้สึกได้ว่าผู้พิพากษาคนนี้นั้นมีความคิดคล้ายๆกับอูยองอู เธอเนี่ยจึงใช้หลักการที่นางเอกคิดมา นั่นจึงทำให้ในคดีนี้ฝั่งทนายนางเอกได้ชนะไป 3. ความสัมพันธ์ของพระนาง Extraordinary Attorney Woo ค่อนข้างทำความสัมพันธ์ของพระนางออกมาได้อย่างลงตัว ถึงแม้นางเอกของเราจะเป็นออทิสติก ก็ไม่ได้ทำให้ความน่ารักของพระนางที่มีต่อกันมีปัญหาอะไรเลย พวกเขาก็เหมือนคู่รักทั่วๆไป ที่มีความรักดีๆให้กันก็เท่านั้น แต่ละคดีที่เขาดำเนินเรื่องไปให้เรารู้จักกับตัวละครอูยองอู เขาก็จะพยายามใส่ความน่ารักของพระนางเข้ามาอยู่ตลอด เพราะความรักนี่ก็คืออีก part หนึ่งในการพัฒนาของตัวละครอูยองอูเช่นเดียวกัน เมื่ออูยองอูมีความรัก มันเป็นความรักที่น่ารักอย่างมาก จากปกติที่คิดถึงแต่วาน วันนี้กลายเป็นว่าสิ่งที่ผุดขึ้นมาในหัวกลับมีพระเอกอยู่ด้วย จากคนที่ไม่รู้ว่าการที่ชอบใครสักคนต้องทำยังไง เธอเนี่ยก็พยายามถามเพื่อน และพยายามทำสิ่งที่คิดว่ามันควรจะเป็น ซึ่งตรงนี้นั้นมันทั้งซื่อและมันก็น่ารักมากๆ พระเอกเห็นเนี่ยก็หยุดยิ้มไม่ได้ คนดูก็หยุดยิ้มกับการกระทำที่น่ารักของนางเอกไม่ได้เช่นเดียวกัน ไม่รู้ว่าเราพูดว่าน่ารักไปกี่ครั้ง แต่มันก็น่ารักจริงๆ และตัวพระเอกนั้นในความรักครั้งนี้ เรารู้ได้เลยว่าเขาคิดหนักเป็นอย่างมาก เพราะเขาเนี่ยก็ไม่อยากให้อูยองอูต้องเสียใจ ซึ่งพอเขามาถามตัวเองชัดๆว่าตัวเขานั้นได้ชอบอูยองอูจริงๆไหม มันก็ทำให้เขาบอกความในใจที่เขามีต่ออูยองอู ซึ่งพอทั้งคู่ได้พัฒนาความสัมพันธ์ไปอีกหนึ่งขั้น เรารับรู้ได้เลยว่าพระเอกนั้นเนี่ยเข้ามาเพราะความเข้าใจ ไม่ได้จะเปลี่ยนอูยองอูและรับในสิ่งที่อูยองอูเป็น ทุกๆครั้งที่เขามองอูยองอู มันเป็นแววตาของไมโครเวฟที่อบอุ่นมากๆ ซึ่งเมื่อความสัมพันธ์ได้พัฒนาไปอีกขั้น อีก step หนึ่ง ตัวอูยองอูเนี่ยก็ได้ตระหนักและคิดว่าพระเอกนั้นเนี่ยจะมีความสุขไหมที่ได้อยู่กับเธอ เธอกลัวจะทำให้พระเอกเหงา เธอกลัวว่าเธอจะเป็นความสุขให้เขาไม่ได้ และนั่นทำให้อูยองอูตัดสินใจยุติความสัมพันธ์ของเธอและเขาลง แต่พระเอกนั้นเนี่ยรู้สึกว่าการยุติความสัมพันธ์ครั้งนี้มันไม่ควรจะเกิดขึ้น เขานั้นยังอยากคบกับอูยองอูต่อ พระเอกของเราเนี่ยจึงเข้าไปอธิบายความรู้สึกให้อูยองอูได้รู้ว่า เขานั้นเนี่ยมีความสุขที่ได้อยู่ข้างอูยองอู ถึงแม้จะมีเหงาบ้าง แต่ความสุขมันก็พอๆกัน ถ้าให้เปรียบก็คงจะเป็นความรักข้างเดียวที่มีให้กับน้องแมว ซึ่งประโยคที่บอกว่ารักเหมือนแมวเนี่ย มันทำให้เราทบทวนในความสัมพันธ์ของพระนางว่ามันก็จริงอะเราว่าเขาเนี่ยเปรียบเปยได้ดีและมันทำให้เราเห็นภาพได้อย่างมาก และเมื่อพระเอกเนี่ยได้อธิบายสิ่งที่เขาคิด ความรู้สึกของเขาทั้งหมด มันทำให้นางเอกนั้นเข้าใจและเดินหน้าคบกับเขาต่อ ต้องมารอลุ้นว่าในซีซั่น2นั้น สองคนนี้จะมีความน่ารักอะไรให้เราได้เห็นอีก ว่าที่แฟนคนนี้จะได้ไปเจอกับว่าที่พ่อตาหรือไม่ ตรงนี้เนี่ยเราว่ามันต้องน่ารักมากๆเลยถ้าถึงโมเมนต์นั้น หัวข้อที่ 4 ตัวละครเสริม ตัวละครเสริมในเรื่องค่อนข้างทำออกมาได้ดี มีมิติและน่าสนใจ ซึ่งตัวละครเสริมที่เราชอบหลักๆเนี่ยในเรื่องนี้เนี่ยก็จะมี 2 ตัวด้วยกันนั่นก็คือ เพื่อนนางเอกสมัยมหาลัย และหัวหน้านางเอก ซึ่งเราเนี่ยจะขอพูดในส่วนของเพื่อนนางเอกก่อน เธอนั้นเนี่ยเป็นอีกตัวละครที่ตอนแรกเนี่ยเราจะเห็นว่านางนั้นนะคอยห้ามนางเอกอยู่ตลอดเวลา ว่าอย่าทำแบบนั้นอย่าทำแบบนี้ แต่เอาเข้าจริงๆเนี่ยพอเรารู้จักตัวละครนี้ไปเรื่อยๆเฮ้ยตัวละครนี้เนี่ยเขาดูเป็นห่วงเป็นใยอูยองอูในระดับหนึ่งเลยเหมือนกัน ทั้งคอยเตือนอูยองอูว่าให้ระวังคนรอบข้างให้ดีๆ ทั้งคอยเป็นห่วงกลัวว่าพระเอกนั้นจะไม่ได้ชอบอูยองอูจริงๆ ถามพระเอกว่าชอบอูยองอูที่พูดเรื่องปลาวาฬไหม จะฟังอูยองอูไปตลอดได้หรือไม่ ถ้านายชอบอูยองอูจริงๆอ่ะ นายจะต้องฟังอูยองอูไปตลอดไปเลยนะ นายแน่ใจใช่ไหมว่านายเข้ามาแบบจริงจัง ไม่ใช่อารมณ์ชั่ววูบ ซึ่งมันทำให้เราเข้าใจประโยคที่นางพูดว่า เพื่อนเธอคนนี้นั้นเปรียบเสมือนแสงแดดในฤดูใบไม้ผลิสำหรับอูยองอูจริงๆ คือเราอ่ะได้ยินประโยคนี้ที่อูยองอูพูด บวกกับการกระทำของเพื่อนคนนี้ที่หวังดีกับอูยองอูอยู่ตลอด มันเลยทำให้ตัวละครนี้เราเซอร์ไพรส์เลยอ่ะ เราไม่คิดเลยว่านางเนี่ยจะมา way เพื่อนที่ดีอ่ะ ตอนแรกเราคิดว่าจะเป็นแนวตัวร้าย แต่พอมาดีแบบนี้มันก็น่ารักจริงๆเลย ส่วนอีกคนหนึ่งที่เราชอบ เรารู้สึกว่าเขาเป็นหัวหน้าคนแรกของนางเอกได้ดีอย่างมาก เขานั้นได้ปล่อยให้นางเอกทำในสิ่งที่นางเอกถนัด จังหวะไหนเขารู้ว่าอูยองอูทำได้ดี เขาเนี่ยก็ผลักดันและส่งเสริม จังหวะไหนที่เขามองแล้วว่ามันไม่ใช่ เขาจะคอยบอกให้นางเอกเข้าใจ ถึงแม้ในตอนแรกเขาจะไม่ยินดีด้วยซ้ำที่นางเอกจะมาเป็นลูกน้องให้กับเขา แต่เขาเนี่ยก็ยอมเปิดใจให้กับนางเอกได้มาทำงาน และตัวละครหัวหน้านี้ก็มีจังหวะตลกของตัวเอง ที่เราว่าจังหวะนี้แหละ ที่มันทำให้เราขำได้ ที่ทำให้เนื้อเรื่องดำเนินเรื่องแบบไม่น่าเบื่อแต่อย่างใด เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ทำแต่งานจนทำให้ชีวิตคู่ของเขาพัง ทำให้สุขภาพของเขาแย่ ซึ่งตรงนี้เนี่ยซีรีส์ก็เอามาทำให้เราซึ้งน้ำตาคลอได้เลยทีเดียว หัวข้อที่ 5 หัวข้อสุดท้าย การปิดจบของซีรีส์ ยอมรับจริงๆว่าตอนที่เราดูได้ถึงตอนที่ 14 และซีรีส์ประกาศว่าจะมีซีซั่น2 ในใจเราคิดไว้เลยว่าความสัมพันธ์ของพระนางใน EP ที่ 16 ที่เราจะได้ดูในอนาคตนั้น มันจะต้องเลิกกันแน่ๆ และต้องจบแบบค้างคาอย่างแน่นอน แต่ยังโชคดีที่ซีรีส์ยังใจดีกับคนดู เลือกจบแบบ happy ending การปิดจบในตอนสุดท้ายนั้นนางเอกของเราเนี่ยได้สัญญาต่อเป็นทนายประจำสำนักงานฮันบาดา ซึ่งผู้กำกับนั้นเนี่ยก็เลือกจะใช้การเล่าภาพที่คล้ายๆกับตอนแรกที่นางเอกได้เข้ามาทำงานที่ฮันบาดา ตั้งแต่การกินคิมบับ การเดินไปที่ทำงาน การนั่งรถไฟ จนถึงตอนที่นางเอกได้เจอประตูหมุนๆ ซึ่งในครั้งแรกที่นางเอกได้เข้ามาทำงานในที่นี้นั้น ประตูหมุนๆนี้นั้นเนี่ยเป็นอุปสรรคของเธออย่างมากๆ มันทำให้เธอสับสนและหมุนอยู่ในนั้นไปหลายรอบอยู่แต่มาวันนี้เธอใช้เวลากับการเดินอยู่ในประตูหมุนไม่นานเหมือนครั้งแรก เธอเนี่ยก็สามารถข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งได้ ตรงนี้เนี่ยมันเหมือนทำให้เราได้เห็นว่าตัวละครอูยองอูตั้งแต่ตอนที่ 1 จนถึงตอนที่ 16 นั้น เธอเนี่ยได้เรียนรู้จากคดีต่างๆ และเธอนั้นก็ได้เติบโตจากแต่ก่อน ซึ่งเราว่าตอนที่ 16 การปิดจบของ Extraordinary Attorney Woo รู้สึกว่าไม่แผ่วเลย ในตอนท้ายสามารถสะกดเราให้ดูไปแบบไม่น่าเบื่อ และเราว่าทำออกมาได้ดีและน่าประทับใจ จนทำให้ซีรีส์เรื่องนี้ได้เข้ามาอยู่ 5 อันดับซีรีส์แห่งปี 2022 ของช่องเราเลย ในซีซั่นที่ 2 ก็ต้องมารอลุ้นกันว่าซีรีส์เนี่ยยังคงรักษามาตรฐานดีๆแบบนี้ได้อีกหรือไม่ เพราะในซีซั่น1นี้นั้น อูยองอูก็ทำออกมาได้ดีเกินคาด และจัดว่าเป็นซีรีส์ที่ดีเยี่ยมในปี 2022 เลย ซึ่งในซีซั่นที่ 2 นี้คาดว่าจะมาตอนปี 2024 ก็อีกประมาณ 2 ปีด้วยกัน เราเนี่ยเตรียมปูเสื่อรอเลยอ่ะ เพราะซีรีส์เนี่ยยังมีประเด็นที่ซ่อนเก็บไว้ เพื่อรอเฉลยและเคลียร์ปมอดีตของรุ่นพ่อรุ่นแม่ ออกมาในซีซั่น 2 ให้เราได้เห็นอย่างแน่นอน และถ้าหากใครเนี่ยชื่นชอบที่เรามารีวิวซีรีส์ก็ช่วยกดไลค์และกด sub กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะสำหรับวันนี้ Movie TwoTone ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย